และประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะครับผมตอนนี้งานวันเกิดนะครับ เจ้าของวันเกิดก็อยู่ในห้องครับอันนี้แขกผู้มีเกียรติที่เข้ามานะครับจะมาอวยพรรออวยพรวันเกิดนะครับผม นะฮะที่นั่งรออยู่นี้ก็มีกับข้าวมากมายนะครับผม สงสัยจะรับประทานอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ
ถ่ายเอาภรรยา
ครับผม
วันเกิดเจ้าของวันเกิด
นี่ภรรยานะครับผม นะคุณนายแนนนะครับคุณนายแนนครับผม เอาคุณนายแนนเหรอแนนนะครับครับครับ
ก็กินหมดแล้วภรรยาเมียกันนี่ที่ไหน
นะครับผม วันเกิดวันนี้ก็คงจะสดชื่นสมหวังดังความตั้งใจนะครับ ภรรยาก็สวยครับ
อีกแล้วค่ะอีกแล้วไม่ได้
ครับผม กับข้าวเยอะแยะเลยนะครับผม กับข้าวนะมีผัดหมี่มีส้มตำนะครับผม
อันนี้ของอันนี้เอาอันนั้นเนี่ยสองกล่องอันนี้
ลงมือเองเลยนะครับ
นี่
นะส้มตำส้มตำยกส้มตำนี่นะครับผม บริการเต็มที่นะครับ
เดี๋ยวพี่รออีกก่อนลูกรอก็มีอีกแป๊บ
นี่นะครับผม
เอาจะหน่อยออกมาแล้วว่ะ เข้าห้องน้ำ
เอาให้ภรรยาอวยพรวันเกิดให้สามีหน่อยครับผม <laughs> สามีสุดที่รัก
ไม่อวยก็ได้ค่ะอวย
วันนี้เอาความรู้สึกภรรยา
กันทุกวันแล้วอวยกันอยู่ทุกวันค่ะ
เอาอวยกันทุกวัน วันนี้อวยอย่างเปิดเผยเพราะว่าเพื่อนสมาชิกและแขกเข้ามาเต็มเลย
สามีนะคะ
ว่าจะไงครับ
อวยกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะสุขสันต์วันเกิดแต่เช้าแล้ว
โอ้ โอ้ครับ
รักที่สุดในโลกของเราไปใช่ไหม
นี่ก็คือไม่กล้าเปิดเผยนะครับผมแต่สื่อมวลชนสาธารณชนนะครับ
เอ้ย
เอาว่ายังไงครับอวยพรหน่อย
ขอให้เจ้าของวันเกิดสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
ครับ นะเพราะว่าโอ้ครับผมก็คงอย่างนั้นนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยมีเงินสุขมีความสุขแหละครับมีเงินเยอะๆนะทำสิ่งใดขอความมุ่งมา่ปรารถนาทำแต่สิ่งดีๆเจ้าของวันเกิดไม่มาขออวยพรล่วงหน้า กำนันนะครับผมโอเค
เดี๋ยวส้มตำมัน
อันนี้ก็ทำอะไรครับผม
ผัดหมี่จ้า
โอ้คุณนายแนนนะครับผมก็ผัดหมี่นะครับนี่สูตรไหนนะครับเนี่ยผัดหมี่เนี่ย
สูตรบ้านผือ
สูตรบ้านผือ อ๋อ ชมรมไทยพวนมาก็สูตรชมรมไทยพวนดิ <laughs> ก็ผม นี่ครับผม สุดยอดเลยครับวันนี้ผู้ช่วยครับผู้ช่วย นี่ผู้ช่วยในสมาชิกชมรมไทยพวนนะครับ นี่นะครับผม นี่มาแล้วคุณหวาด มาแล้วชื่ออะไรนะอยู่ในใจชื่ออะไรนะ สุภาพรโคตรลือชาโอ้ยจำนามสกุลได้อีก ครับผมโอเคนะครับ นะครับผมโอ้มี ดูกันชัดๆนะครับผม นี่เดี๋ยวนะครับผู้ช่วยดูที่นะครับ มีไทยพวนนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ภรรยานะครับเจ้าของวันเกิดนะครับผมนี่ทำกับข้าวแจกชาวอำเภอบ้านผือที่มาเยี่ยมเยือนนะครับผมวันนี้
แป๊บเดียวเด้อแป๊บเดียวแป๊บเดียว
บางท่านก็ไม่รู้บางท่านก็รู้นะครับผมบอกกันไม่ทั่วถึงก็กราบขอประทานอภัยนะครับผม นะครับวันเกิดวันนี้ก็ จัดพิธีตั้งแต่เช้าแล้วครับ จัดพิธีตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่เช้าแล้วใกล้จะสำเร็จแล้ว
นะครับผมนะฮะ
ใกล้จะเสร็จแล้วกระทะมันชิน้อย
ใกล้จะสำเร็จแล้วผัดหมี่นะครับ
สักครู่สักครู่กำลังเนี่ย
ครับผม
นี่กระทะอยู่
โอเคนะครับผม
กระทะอยู่
โอ้เหนื่อยหรือเปล่าครับตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย
ครับผมว่าตอบได้ดีมากเลยกลัวจะตอบไปฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
วันนี้ก็วันพิเศษนะครับผมที่คุณนายแนนมาทำผัดหมี่นะครับผมนะให้ชุมชนสีสะอาดแล้วก็ชุมชนตั้ง9ชุมชนนะครับผม นะ ก็ ให้เกียรติก็ชมรมไทยพวนมาให้เกียรตินะครับ มาเป็นประธานครับว่าอย่างนั้น เป็นประธานนะครับผม ท่านรองก็มานะครับผมทีมงานนะครับนี่ก็ มารอตั้งแต่เช้าเลยละครับเนี่ย
มาตั้งแต่เช้ามาฟักบักฮง
ฟ้าปักงง อ๋อไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยใช่ไหม
ไม่
โอ้โหตอบถูกต้องครับผม <laughs> ตอนนี้ก็วันเกิดอาจารย์ชัชวาลนะครับผมบ้านนันทวงศ์นะครับผม บ้านเลขที่15นะครับ อาจารย์ชัชวาลนะครับผม วันเกิดวันนี้นะครับผม ชาวชุมชน ชุมชนหมู่10แล้วก็หมู่2นะมาอวยพรอย่างล้นหลามเลยนะครับผมนะครับ หมู่10ครับ หมู่8ก็มานะครับ หมู่14ก็มา หมู่2ก็มา รวมแล้วหมู่เฮาชาวไทยพวนก็มาหมดทุกคนนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผมดูโฉมหน้านะครับผม
ตัวเต็งหมู่14
<laughs> มานี้หมู่8หมู่8หมู่บ้านสำราญใช่ไหม สำราญ สีสำราญนะครับผม นี่ นะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผมเป็นตัวแทน ของแอดมี่ อันนี้ก็เป็นตัวแทนมานะครับต่างก็เป็นตัวแทนมาส่งตัวแทนมา อันนี้มาสองท่านนะครับผมนี่ ยังไงติดตามนะครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> สี่มาสอง
ขอให้ วันเกิดวันนี้ ครบรอบวันเกิดขอให้อาจารย์ ชัชวาล นันทวงศ์บ้านเลขที่15ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งใดขอความมุ่งมา่ปรารถนาคิดแต่สิ่งดีๆเงินทองหลั่งมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคาไม่ขาดสายไหลเข้าสู่กระเป๋า อาจารย์ชัชวาล นันทวงศ์ นะครับผม ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ ขอให้ รักภรรยาเยอะๆ ใจโย ใจโย ใจโยเอาร้องวันเกิดดีกว่าอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขอให้ อาจารย์ชัชวาล นันทวงศ์จงมีแต่ความสุขตลอดไป Happy birthday to you ตบมือหน่อยโย โอเคครับสวัสดีครับ